วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตมา อัปเดตข้อมูลกฎหมายเกี่ยวกับ การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.นะครับ กรรมสิทธิ์เป็นของรัฐ ราษฎรหรือประชาชนเนี่ยไม่ได้กรรมสิทธิ์ และก็ยังไม่ได้สิทธิครอบครองนะครับมันไม่เหมือนที่ดินที่มีนสามหรือโฉนดที่ดิน เดิมทีเนี่ย ชาวบ้านก็จะมีการไปการไปบุกรุกไปทำกินหักล้างถางพงในที่ดินของของรัฐต่างๆ จนต่อมารัฐก็ได้มีการออกกฎหมายขึ้นมาฉบับหนึ่งเมื่อประมาณปี สองห้าหนึ่งแปด เป็นพรบ เกี่ยวกับเรื่อง การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือเรียกง่ายๆว่าออกมารองรับในเรื่องของการออกสปก.นั่นแหละสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งที่เราเข้าใจกัน ซึ่งเดิมทีครั้งแรกเนี่ยเป็นการออกเพื่อให้ มันชัดเจนขึ้นแล้วก็ให้ราษฎร ให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำกินในที่ดินสปก.ได้ ครั้งแรกๆเนี่ยก็จะให้กับคนที่หนึ่งไม่มีที่ดินทำกิน สองมีที่ดินทำกินแต่ที่ดินทำกินไม่เพียงพอ อีกส่วนหนึ่งคือออกให้กับสถาบันทางด้านเกษตร ทำในเรื่องของการวิจัยในเรื่องของการ กลุ่มเกษตรกรสหกรณ์ต่างๆตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถเอาไปใช้ได้ในส่วนของที่ดินสปก.เนาะ เจตนารมณ์แรกๆก็คือออกเพื่อที่จะให้ชาวบ้านให้เกษตรกรที่มีอาชีพอาชีพเกษตรกรเป็นหลักเนาะ สองมีความยากจน หรือคนที่ไม่มีที่ดินทำกินเลยหรือมีแต่มีไม่เพียงพอ และที่ดินที่ให้ไปก็ต้องไปทำการเกษตรอย่างเดียว เอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้ ครอบครัวหนึ่งก็ครอบครัวนะครับมีได้ไม่เกินห้าสิบไร่ห้าสิบไร่ จะ ซื้อขายไม่ได้ จะเอาออกให้เช่าไม่ได้ ตกทอดได้เพียง เขาเรียกว่าทางมรดก พ่อตกสู่ลูกลูกตกสู่หลาน สามารถทำประโยชน์ทำกินได้ชั่วลูกชั่วหลานแต่ต้องใช้ทำการเกษตรเท่านั้นเมื่อก่อนนะครับเดิมนะครับเป็นอย่างนั้นแล้วก็ คนที่จะมีสิทธิ์ใช้ประโยชน์ในที่ดินสปก.ก็จะมีได้เฉพาะในส่วนของคนที่มีสัญชาติไทย ชาติไม่ได้ ทำเรื่องธุรกิจค้าขายอย่างอื่นไม่ได้ แต่ปัจจุบันนี้เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วประมาณ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสาม ว่าคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้มีการประชุม แล้วก็มีการกำหนดกรอบขอบเขต เกี่ยวกับเรื่องรายการกิจการอื่น ที่สามารถ กระทำได้ในที่ดินสปก.
เรียกง่ายๆว่าก่อนหน้านี้ก็มีการ รายการอื่นเนี่ย ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างที่ดินสปก.โดยได้มีการประชุมไปเมื่อตุลาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้มีการไปประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศใช้เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่า กิจการเหล่านี้ต่อไปสามารถที่จะเอาไป ใช้ประโยชน์ในที่ดินสปก.ได้ ขออนุญาตผมขออนุญาตสรุปคร่าวๆแล้วกันนะว่าส่วนที่ มีเพิ่มเติมนอกเหนือจาก รายละเอียดของการใช้ประโยชน์ที่ดินเดิมเนี่ย เดิมทีเอาง่ายๆว่าใช้ เพื่อการเกษตรอย่างเดียวเท่านั้น รุ่นลูกรุ่นหลานที่มารับช่วงต่อทาง ตกทอดทางมรดกเนี่ยก็ต้องเอาไปใช้เพื่อการเกษตรแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ได้ใช้เพื่อการเกษตรต้องถูก ยึดคืนไปให้เป็นของรัฐ นะครับ คืนไปให้ของรัฐ หรือใครเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ เช่นเอาไปขายเอาไปให้เช่า หรือไปทำกิจการอย่างอื่นที่ผิดวัตถุประสงค์เดิมนะ รัฐสามารถยึดคืนได้เลย แต่นะประกาศตัวใหม่เนี่ยที่ผมจะเล่าให้ท่านฟังต่อจากนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการกำหนด รายการกิจการที่สามารถ ทำได้ในที่ดินสปก.ซึ่งก็มีทั้งในส่วนที่เป็น เกษตรกรเกษตรกรรมโดยตรง กับอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของทำในเชิงของ การค้าการพาณิชย์ก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นการเกษตร ค่อนข้างกำหนดกรอบค่อนข้างกว้างกว้างขึ้น ส่วนแรกที่เห็น ในรายละเอียดของรายการกิจการอื่นเนี่ย ตรงนี้ก็ลองบอกว่า อันดับแรกเลยกิจการอื่นที่เป็นการสนับสนุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยให้หมายความรวมถึงกิจการอย่างต่อไปนี้ นั่นหมายความว่าหลักๆคือเพื่อเกษตรกรรมแล้วยังสามารถดำเนินการ อย่างต่อไปนี้ได้อีกด้วย หนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของกิจกรรมทางด้านวิชาการเกษตรการสาธิตการทดลอง เพื่อประโยชน์ทางการเกษตรอันนี้สามารถทำได้ เอาไปทำอะไร กิจการดังกล่าวก็ไปทำในเรื่องของสถานีทดลองวิจัยต่างๆวิจัยพันธุ์พืชวิจัยทั้งเรื่องของสัตว์ วิจัยทางด้านการประมงได้แปลงสาธิตต่างๆหรือศูนย์พัฒนาอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์พันธุ์พืชศูนย์การเรียนรู้ต่างๆอันนี้เอาไปทำได้ ส่วนของ ของข้อที่หนึ่งนะ ส่วนที่สองก็เป็นกิจการเกี่ยวเรื่องการส่งเสริม หรือการประกันราคาพืชผลเกษตรหรือการลดต้นทุน การผลิตและการเกษตรกรรม อันนี้ก็เช่นเด่นไปทำเรื่องสถานที่การรับซื้อสินค้าเกษตรนะครับ การจัดเก็บผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรทั้งพืชทั้งสัตว์นะครับแล้วก็สองก็จะเป็นเรื่องลานตาก พืชผลเกษตรต่างๆลานตากมันลานตากข้าวโพดลานตากถั่วลิสงลานตาก เมล็ด กาแฟ เมล็ดปาล์มอะไรต่างๆเหล่านั้นทำได้ สถานที่ในการผลิตแปรรูปและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผลิตแปรรูปหรือจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อันนี้ก็สามารถทำได้ต่อไปนะครับ เราสามารถที่ดินสปก.ไปทำสถานที่เหล่านั้นได้ การผลิตจำหน่ายแปรรูปสินค้าเกษตร ต่อมาคือกิจกรรม กิจกรรมที่เป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ในการดำเนินการผลิตจำหน่าย ผลิตผลทางการเกษตร เช่นว่าที่ทำการต่างๆที่เป็นโครงการที่มีความร่วมมือระหว่าง สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ภาคเอกชนแล้วก็ส่วนของเกษตรกร ที่ตกลงร่วมกัน ก็สามารถดำเนินการได้ทำได้ เป็นข้อตกลงที่ทำร่วมกันระหว่าง งานของสำนักงานปฏิรูปที่ดินคือสปก.ภาคเอกชนและก็ส่วนของเกษตรกร ตกลงร่วมกันก็สามารถเอาไปดำเนินการได้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องกิจการที่พัฒนา อาชีพเกษตรกรรมปัจจัยการผลิตตลอดจนการผลิตการจำหน่ายและการตลาดให้เกิดผลดียิ่งขึ้น ตรงนี้ค่อนข้างกว้าง เช่นอะไรเช่นว่าเป็นผลิตศูนย์ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืช ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืช เป็นโรงงานแน่ๆต้องทำเป็นโรงงาน เพื่อที่จะ ทำการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืชเนาะอันที่สองก็จะเป็นเรื่องของศูนย์การเรียนรู้พัฒนาความรู้อาชีพเกษตรกร อันนี้ก็อาจจะเป็นตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ ทำขึ้นมาเป็นศูนย์การเรียนรู้ ให้ความรู้เกษตรกรในเรื่องของการเพาะปลูกต่างๆในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ เรื่องต่างๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเกษตรกร ข้อที่สามก็จะเป็นเรื่องสถานที่ ผลิตปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมี ต่อไปก็สามารถทำได้ที่ดินสปก.สามารถทำสถานที่ผลิตปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีได้ อันนี้ จะต้องเป็นกลุ่มนายทุน เห็นว่ามันไม่ได้ใช้ทำเกษตรโดยตรงสามารถทำผลิตโรงงานผลิตปุ๋ยได้ สถานที่เคลือบผิวส้ม สถานที่รับลมควันยางพารา เหล่านี้ก็สามารถทำได้หรือที่ทำการสหกรณ์การเกษตรเพื่อในเขตปฏิรูปที่ดิน ที่ทำการสหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินอันนี้ก็สามารถทำได้ นะ แล้วก็ในส่วนของตลาดกลางจำหน่าย สินค้าเกษตรหรือสินค้าเรื่องแปรรูปทางด้านเกษตร ที่ผ่านมาเรื่องตลาดกลางต่างๆต่อไปตลาดกลางสามารถมาสร้างบนที่ดินสปก.ได้ ร้านจำหน่ายปุ๋ยวัสดุอุปกรณ์การเกษตร จะเปิดร้านจำหน่ายปุ๋ยก็ได้วัสดุอุปกรณ์การเกษตรก็ได้บนที่ดินสปก.เปิดร้านขายได้ เปิดร้านจำหน่ายได้ บนที่ดินสปก.ร้านซ่อมเครื่องจักรกลทางการเกษตรร้านซ่อมก็ได้ทำได้ เราจะเปิดร้านซ่อมเครื่องจักรกลทางการเกษตรก็สามารถทำได้บนที่ดินสปก.ต่อไปนะครับอนาคตนะครับ ไม่ใช่อนาคตเด็กตอนนี้เริ่มใช้แล้ว นะครับ กิจการต่อมาก็จะเป็นกิจการเกี่ยวกับเรื่องของที่เป็นการบริการหรือเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของเกษตรกรในด้านเศรษฐกิจและสังคม ในเขต พื้นที่ปฏิรูปที่ดิน ที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกำหนดเป็นพื้นที่ เพื่อการนั้นโดยเฉพาะอันหมายความว่ากิจกรรมต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ทางคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยหรือทางคณะกรรมการสปก.เนี่ย จะเป็นผู้กำหนด ขอบเขตพื้นที่ว่าให้ทำกิจกรรมเหล่านี้นะ เป็นต้นว่าเรื่องการเปิดปั๊มน้ำมัน ก๊าซหุงต้มต่างๆนะตรงนี้ จะต้องมีการกำหนดขอบเขตพื้นที่ว่าให้ทำในบนพื้นที่ไหนหรือผลิตหรือจำหน่ายน้ำแข็งโรงผลิตน้ำแข็งน้ำดื่ม เอาหลักๆแล้วกัน การผลิตจำหน่ายสินค้า เช่นตลาดกลางชุมชนตลาดสดตลาดนัดต่างๆอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ทาง หน่วยงานรัฐจะต้องเป็นผู้กำหนดว่าจะให้ทำในพื้นที่ไหนได้บ้าง ต่อมาก็จะเป็นจำหน่ายเครื่องยนต์นะเครื่องกลทางการเกษตร เครื่องยนต์นะ จำหน่ายรถยนต์ เครื่องกลทางการเกษตร รถยนต์และก็เครื่องกลทางการเกษตรทำได้นะครับต่อไปนะทำกิจการนั้นนะหรือกิจการร้านค้าจำหน่ายร้านของชำโชห่วยค้าปลีก ก็สามารถทำได้ สามารถทำได้บนที่ดินของสปก.ต่อไป แล้วก็ในเรื่องของทำกิจการเกี่ยวเรื่องการจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างร้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็สามารถเปิดได้บนที่ดินสปก.นะครับต่อไป ในเรื่องของการทำกิจกรรมในเรื่องของไปรษณีย์รับส่งวัสดุ วัสดุภัณฑ์ไปรษณีย์ภัณฑ์ ง่ายๆอย่างเปิดร้านพวก เคอรี่ต่างๆหรือร้าน รับส่งสินค้ารับส่ง วัสดุภัณฑ์ต่างๆสามารถทำได้บนที่ดินสปก.ต่อไปนะครับ กิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องกิจการที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพคลินิก นะคลินิกทันตกรรมจำหน่ายยาเวชกรรมต่างๆเวชภัณฑ์ต่างๆก็สามารถทำได้ บนที่ดินสปก.นะครับต่อไป กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการ คมนาคมการขนส่งการรับจ้างต่างๆก็ทำได้บนที่ดินสปก.กิจกรรมร้านอาหารนะร้านข้าวแกงอาหารตามสั่งเหล่านี้สามารถทำได้ สามารถทำได้ ร้านก๋วยเตี๋ยว กิจกรรมสาธารณะเอกชนที่ขอใช้เช่น การขอใช้เพื่อเปิดโรงเรียนอนุบาลสถานรับเลี้ยงเด็ก อันนี้ก็สามารถทำได้ต่อไปในอนาคตนะและอีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่อง กิจการเกี่ยวกับที่อยู่ ที่อยู่อาศัย บ้านพักไม่ว่าจะเป็นบ้านพัก ที่พัก หอพัก อันนี้ยังไม่รวมถึงรีสอร์ท บ้านพักที่พักหอพักทำได้ ทำได้ นะ แต่ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ กิจการที่เป็นการเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมให้หมายความรวมถึงกิจการแปรรูป ผลิตผลเกษตรกรรม ซึ่งใช้ผลผลิตทางการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินเป็นหลัก นี่รวมถึงอะไรเช่นการเปิดโรงงานน้ำตาลอันนี้ก็จะเห็นว่าน่าจะต้องเป็นกลุ่มของนายทุนและเป็นคนทำดำเนินการ และโรงงานผลิตผลไม้กระป๋อง สับปะรดกระป๋องเงาะลำไยลิ้นจี่ผลไม้ต่างๆการแปรรูปผลไม้ต่างๆโรงงานน้ำมันพืชโรงงาน น้ำมันปาล์ม น้ำมันทานตะวันต่างๆก็สามารถเปิดโรงงานได้ในพื้นที่สปก.ต่อไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโรงงานสถานที่ สำหรับแปรรูปไม้ผลไม้แปรรูปไม้ก็ได้ แปรรูปผลไม้ก็ได้ ผลิตผลทางการเกษตรอื่นๆในเขตพื้นที่ปฏิรูปพื้นที่ ที่ดินที่เป็นสปก.ได้ กิจการโรงงาน ผลิตกลั่นจำหน่ายสุราพื้นบ้านชุมชนได้ มาทำได้ในที่ดินสปก.นะ โรงเลี้ยงสัตว์ โรงฆ่าสัตว์สามารถทำได้บนที่ดินสปก.ต่อไปสามารถทำได้ อันนี้คือคร่าวๆเนาะหลักๆทั้งนี้ทั้งนั้นเข้าใจว่าวิธีปฏิบัติเนี่ยทางหน่วยงานราชการเองคงจะต้องไปออกกฎหมายลูก หรือวิธีปฏิบัติ ให้มันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าการขออนุญาตหรือการดำเนินการต่างๆต้องทำอะไรยังไงบ้าง หรือพื้นที่ไหนกำหนดให้ ทำกิจการตัวไหนได้บ้าง อันนั้นจะเป็นกฎหมายลูกหรือว่าวิธีปฏิบัติระเบียบที่จะต้องออกมารองรับ หลังจากประกาศตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อดีเนาะต่อไป สำหรับที่ดินสปก.นะไม่ได้ทำเฉพาะเกษตรกรนะ กลุ่มของ นายทุนกลุ่มของนักธุรกิจก็สามารถมาทำประโยชน์ใช้ประโยชน์ในที่ดินของสปก.ได้ เกษตรกรเองก็สามารถขยาย เขาเรียกว่าขยาย พื้นที่ ขยายกิจการได้ ไม่ใช่เฉพาะแต่ทำเกษตรกรรมเท่านั้น ไปทำกิจการอื่นๆได้ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนาะ